ช็อคชนาธิปไร้ชื่อ ขณะที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ฟอร์มกู่ไม่กลับ ล่าสุดแพ้อุราวะลูวานคัพสุ่มเสี่ยงตกรอบ ขณะที่โอนิกิรับเต็มๆแท็กติกตันยิงไม่ได้เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้นะครับมาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลลูวานคัพกันหน่อยในเกมที่อุราวะเรดไดมอนด์นะครับเปิดไซตามะสเตเดียมรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมมาดูที่สนามนะครับแล้วก็สามนักเตะเมืองทองนะครับอย่างวีรเทพเอกนิษฐ์แล้วก็เจริญศักดิ์เนี่ยก็มาดูเกมนี้ด้วยซึ่งเกมต้องบอกเป็นเกมที่สุดมันนะแต่ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่ทำเอาผมช็อกเหมือนกันที่พี่เจชนาธิปสงกระสินไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองในเกมที่ฟรอนตาเล่มาเยือนอุราวะนะครับเพราะทั้งที่ก่อนหน้านี้มีรายงานมาที่ผมจากญี่ปุ่นมาเนี่ย พี่เจน่าจะได้เล่นเกมนี้แต่อยู่ดีๆไม่รู้ทำไมโอนิกิเปลี่ยนแผนนะครับใช้ผู้งานผู้เล่นชุดหลักลงมาเล่นในเกมนี้เพราะอย่างที่บอกว่าฟรอนตาเล่เหมือนว่า เกมเนี้ยต้องการจะเน้นเขาก็เลยส่งพวกวากิซากะมาอาส่งเจ้าสมิธลงมาเซนเตอร์ก็เป็นตัวจริงชินทาโร่คู่กับยามามุระแนวรุกมียูโคบายาชิก็จะมีดอบเอียนังะอ่าที่ที่หยุดเบอร์เป็นนักสำรองแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่างงเหมือนกันคือพี่เจชนาธิปเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในเกมอ่ะเขาจะช่วยฟรอนตาเล่ได้แต่เหมือนโอนิกิไม่ใช้งานก็ไม่รู้ทำไมก็ไม่มีชื่อก็ทำเอาแฟนบอลฟรอนตาเล่เองแล้วก็ผมเองก็ค่อนข้างช็อกพอสมควรนะครับที่ไม่มีชื่อซึ่งเกมนี้เนี่ยโอ้โหนั่งดูเนี่ยฟรอนตาเล่เริ่มเกมได้ดีกว่าอุราวะเรดไดมอนด์นะเกมรุกค่อนข้างไวเข้าทำได้ดีแล้วก็ได้ประตูนำก่อนนะครับ ลูกนี้สวยมากยูสุเกะเซงาวะแต่เนี่ยฟรอนตาเล่ปีนี้เนี่ยไม่รู้ทำไมพอยิงประตูได้เสร็จเนี่ยโอนิกิไปสั่งให้ทีมเนี่ยเล่นแบบเน้นรัดกุมไม่เอาลูกสองสุดท้ายพออุราวะเขาเริ่มเข้าสู่เกมได้คุณผู้ชมเขาก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสุดท้ายฟรอนตาเล่มันก็ drop ลงไปเองเกมรุกไม่มาเกมรับก็ไม่ค่อยได้ ถึงแม้ว่าอุราวะจะมาช้าเกมครึ่งแรกอุราวะก็เล่นไม่ดีแหละแต่ฟรอนตาเล่ก็ไม่เอาลูกสองพอเล่นไปเล่นมา ครึ่งหลังอุราวะโค้ชเขาอะสกอร์ซ่าแก้เกมได้ดีกว่าโอนิกิเน้นเกมรุกมากขึ้นกล้าเสี่ยงกล้าวัดมากขึ้นบอลให้โชเซ่กอนเต้กองหน้าเบอร์สิบเอ็ดอะแล้วกอนเต้ก็ทำได้ดีแล้วก็เป็นที่มาที่ได้ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งกอนเต้ยิงสวยมากหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นโอนิกิก็ เรียกได้ว่า พยายามให้ทีมกลับมาเข้าสู่เกมเล่นเกมรุกมากขึ้นก็มีโอกาสได้แต่อย่างที่บอกว่ามันเร่งไม่ขึ้นเพราะแท็กติกของโอนิกิให้นักเตะเขาเน้นเน้นแบบรัดกุมอ่ะไม่กล้าเสี่ยงอะไรมากพอสกอร์ซ่าเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาอุระอุระวะ อุราวะก็เลยจัดเกมรุกเต็มๆและสุดท้ายไม่ได้ประตูชัยจากจังหวะที่ซากาอิเปิดแล้วเจ้าสมิธทำเข้าประตูตัวเองซึ่งสำคัญเลยนะครับการพ่ายแพ้เกมนี้ของคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะตกรอบในส่วนของฟุตบอลลูวานคัพรอบแบ่งกลุ่มเพราะตอนนี้พวกเขาตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางและอุราวะเรดไดมอนด์ขยับมาอยู่ที่สองเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งเกมด้วยกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยฟรอนตาเล่ทรงการเล่นเนี่ยแพ้รวดมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะแพ้ เอฟ ซี โตเกียว แพ้โยโกฮาม่า เอฟ ซี แล้วแพ้อุราวะเรดไดมอนด์โอนิกิอยู่ยากเหมือนกันนะตอนนี้เพราะแท็กติกและวิธีการเล่นเนี่ย เท่าที่ผมมาดูที่สนามเนี่ยมันเริ่มตันจริงๆการแก้เกมหรือเรื่องต่างๆเนี่ยตอนนี้คู่ต่อสู้รู้ทางได้เป็นอย่างดีแล้วส่วนพี่เจชนาธิป เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะแต่ก็ถ้าเกิดเกมเนี้ยผมมองว่าเขาได้รับโอกาสลงเล่นน่ะเขาน่าจะสร้างมิติได้มากกว่านี้แต่เมื่อไม่ได้รับโอกาสก็ต้องสู้กันต่อในสนามฝึกซ้อมต่างๆก็หวังว่าเขาจะได้รับโอกาสกลับมาลงสนามอีกครั้งนะผมก็เชียร์อยู่แล้วนะครับสำหรับพี่เจชนาธิปก็น่าเสียดายแต่ตอนนี้บอกเลยฟรอนตาเล่งานช้างงานเหนื่อยมาก เพราะไม่รู้จะชนะใครแล้วนะครับเพราะว่า ยิ่งเล่นยิ่งตื้อและแท็กติกอย่างที่บอก ทำทีมแพ้มาสามนัดและกว่าจะยิงประตูคู่ต่อสู้ได้มันช่างยากเย็นซะเหลือเกินปัญหาของฟรอนตาเล่คือสไตล์การเล่นและวิธีการทำทีมของโอนิกิล้วนๆเลยนะครับที่เขายังคงยึดปรัชญาเดิมๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงคู่ต่อสู้เขามีวิธีการมาสู้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเห็นได้ชัดอุราวะในเกมเนี้ยถึงแม้ว่าเกมเขาจะวางเป็นรองใช่ไหมแต่เขาแก้อยู่ตลอดแก้ตลอดจนสุดท้ายเขาไม่ได้ประตูชัยแล้วก็ชนะเอาแล้วครับตอนนี้ฟรอนตาเล่งานเหนื่อยแล้วอ่ะก็รอดูก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันเยอะๆก็หวังว่าเขาจะกลับมามีชื่อในเร็วๆนี้นะเขายังคงเต็มที่อยู่เสมอนะครับก็เดี๋ยวรอดูส่วนฟรอนตาเล่นั้นหน้ากลับไปเล่นในบ้านเจอเรโซก็ดูว่าพี่เจชนาธิปจะได้กลับมาหรือเปล่าถ้าไม่ได้กลับมาเนี่ยโหก็ต้องมาคุยกันอีกทีนะครับส่วนอุราวะเรดไดมอนด์ก็มาตรฐานของเขายังคงสูงเหมือนเดิมนะและชนะเกมนี้ทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับคลิปนี้เก็บตกบรรยากาศนี่จากไซตามะสเตเดียมที่ต้องซุยรายงานให้ฟังขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ